บทนี้มาชวนน้องๆหนูๆท่องสูตรคูณกัน น้องหนูเปิดฟังบ่อยๆจำให้ขึ้นใจ และน้องๆหนูๆไปเปิดหนังสือท่องอีกทีอย่าให้ผิดพลาด ถ้าฟังบ่อยๆคำไหนผิดพลาดต้องขออภัย ฟังไปจะติดนะกลายเป็นท่องผิดคิดคำนวณผิดไปตลอดทั้งชีวิตนะสูตรคูณมีแม่สองแม่สามแม่สี่แม่ห้าแม่หกแม่เจ็ดแม่แปดแม่เก้าแม่สิบแม่สิบเอ็ดแม่สิบสองและแม่สิบสามนั้น นักเรียนควรท่องจำให้ได้ด้วย เพื่อสะดวกในการศึกษาต่อชั้นมหาวิทยาลัยคือการต่อสแควร์รูทหรือในชั้นประถมหรือเทียบเท่าปริญญาโท แบบนี้คือสองคูณหนึ่งเท่ากับสอง สองคูณสองเท่ากับสี่ สองคูณสามเท่ากับหกนะสามคูณหนึ่งเท่ากับสาม สามคูณสองเท่ากับหก สามคูณสามเท่ากับเก้า สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง แต่เราท่องสูตรเขาเราเราท่องสูตรคูณเราท่องเป็นทำนองก็ได้ความจำง่ายนะ เช่นสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองคูณสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ต่อมามามาแม่สาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามเป็นสิบเป็นสามคูณสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสาม สามสิบสอง สามหก สามสิบสองเท่ากับสามสิบหก สามคูณสิบสองเท่ากับสามสิบหก มาสี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สี่ สี่สิบสอง สี่สิบแปดต่อมาแม่ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบห้า ห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบห้า เจ็ดสามห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่ห้า ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบสอง หกสิบต่อไปแม่หก หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดสิบสองหกแปดสี่แปดหกเก้าห้าสี่ หกคูณสิบหกสิบหกเอ็ดหกหกหกสองเจ็ดสิบสอง เข้ามาเขียนไม่พอนะที่แม่ เจ็ดแม่แปดแม่เก้าแม่สิบแม่สิบเอ็ดแม่สิบสอง ต้องแม่สิบสามก่อนก็ได้ แม่สิบสาม สิบสามคูณหนึ่งเท่ากับสิบสามสิบสามสองยี่สิบหกสิบสามสามสามสิบเก้าสิบสามสี่สี่สิบสองสิบสามห้าหกสิบห้าสิบสามหกเจ็ดสิบแปดสิบสามเจ็ดเก้าสิบเอ็ด สิบสามแปดร้อยสี่สิบสามเก้าร้อยสิบเจ็ดสิบสามสิบเป็นร้อยสามสิบ สิบสามคูณสิบเอ็ดเป็นร้อยสี่สิบสามสิบสามคูณสิบสองเป็นร้อยห้าสิบหกสิบสามคูณสิบสามเป็นร้อยหกสิบเก้า เอากลับมาที่แม่ เจ็ดนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดเก้าหกสามเจ็ดคูณสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าหกแปดแปดหกสี่ แปดเก้าสิบสอง แปดคูณสิบแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเก้าสิบหก สองแปดเก้าหกแปดสิบสองเก้าหก เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดสี่สองเก้าเก้าแปดเก้าคูณสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าเก้าเก้าสิบสองร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบคูณสิบ หนึ่งร้อย สิบคูณสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสิบสิบสิบ สิบสิบสองร้อยยี่สิบ แม่สิบเอ็ด สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองสองสองสิบเอ็ดสามสามสามสิบเอ็ดสี่สี่สี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบเอ็ดหกหกหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าเก้า สิบเอ็ดคูณสิบเป็นร้อยสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ดสิบเอ็ดคูณสองเป็นร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหม สิบเอ็ดคูณสิบเป็นร้อยสิบสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็นร้อย สิบเอ็ดคูณสิบเป็นร้อยสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็นร้อย ยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดคูณสิบสองเป็นร้อย สามสอง เอ็ดสิบสองร้อยสามสอง หนูระวังท่องผิดนะท่องแล้วผิดทั้งชีวิตเนี่ย ฟัง สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามหกสิบสองสี่สี่แปดสิบสองห้าหกสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สองแปดเก้าหกสองเก้าร้อยแปดสองสิบร้อยยี่สิบสองสิบร้อยยี่สิบ สองสิบร้อยยี่สิบสองสิบเอ็ด ร้อยสามสองสิบสองสิบสองเป็นร้อยสี่สิบสี่ ท่องมาสิบเอ็ดใหม่ฟังกันนี้นะสิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองสองสองสิบเอ็ดสามสามสามสิบเอ็ดสี่สี่สี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบเอ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าเก้าสิบเอ็ด สิบเป็นร้อยสิบเอ็ดสิบเอ็ด ร้อย นี่เอ็ดเอ็ดสิบสองเป็นร้อยสามสอง มาตรา ช่างตวงวัด สิบมิลลิกรัม เป็นหนึ่งกรัมสิบกรัมหนึ่งเดกรัมสิบเดคากรัมหนึ่งเฮกโตกรัมกิโลกรัม ให้ดูไปท่องนะ สิบ สิบมิลลิเมตรเป็นหนึ่งเซนติเมตรสิบเซนติเมตรเป็นหนึ่งเดซิเมตรสิบเดซิเมตรเป็นหนึ่งเมตร สิบเมตรเป็นหนึ่งเดคาเมตรสิบเดคาเมตรเป็นหนึ่งเฮกโตเมตรสิบเฮกโตเมตรเป็นหนึ่งกิโลเมตร สองนิ้วเป็นหนึ่งฟุตสามฟุตเป็นหนึ่งหลา เท่าไหร่กี่หลากี่ไมล์ไม่รู้ สองนิ้วหนึ่งฟุตสามฟุตหนึ่งนิ้ว ดูด้านหลังสมุดนะท่อง สูตรคูณ ที่สอบหนึ่งวา หนึ่งร้อยวาเป็นหนึ่งงาน สี่ศอกเป็นหนึ่งวา หนึ่งร้อยตารางวาเป็นหนึ่งงานสี่ร้อยตารางวาเป็นหนึ่งไร่ สิบมิลลิกรัมเป็นหนึ่งกรัม สิบกรัมเป็นหนึ่ง เซนติกรัมอ่าเราต้องไปท่องนะ ท่อง แค่นี้ก่อนท่องสูตรคูณ แวว